Facebook Page Ver.Smartphone ตอนที่ สามสิบหก สอนการบันทึกฉบับร่างโฆษณา Facebook บนมือถือเครื่องเดียว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minerva IT ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้นะครับจะมาสอนทริคนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สร้างโฆษณานะครับ แล้วไม่เสร็จไม่จบนะครับ เราสามารถเซฟเก็บไว้ได้นะครับ แล้วมาสร้างต่อทีหลังนะจ๊ะ โอเค เพื่อนๆสามารถกดตัว i ขวามือบนนี้นะครับ จะมี playlist นะฮะสอน How to Pro พี ซี Series นะครับ Facebook Series นะครับ จัดเต็มนะครับ Line Official Account Series นะครับ Original ของผมเองนะครับ แปดสิบ กว่าตอนนะ YouTube Series นะครับ แล้วก็โปรแกรมแต่งภาพตัดต่อวิดีโออีกมากมายนะครับ โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Facebook Ad Manager ได้เลยนะครับ ซึ่งโปรแกรมนี้นะครับ ผมจะ Copy Playlist นะครับ ไว้ด้านล่างของ Description นี้นะฮะ สามารถกดเข้าไปนะย้อนดูได้ครับว่าติดตั้งยังไงนะครับ โอเค ก็กดนะครับสร้างแอดโฆษณาได้เลยนะครับ กดไปนะครับ ขวามือด้านล่างนะฮะ ปุ่มสีเขียวกดเข้าไปนะ จากนั้นนะครับเราก็เลือกแคมเปญนะครับที่เราต้องการยิงโฆษณานะครับ ซึ่งผมจะแนะนำการสร้างโฆษณาแบบข้อความนั่นเองสุดฮอตนะฮะ กดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เลือกนะครับม้วนฟิล์มนะครับ ขนาดภาพนะครับ เป็นแบบ หนึ่งพันแปดสิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ พิกเซลนะครับ จะเหมาะสมในการยิงโฆษณาใน Instagram นั่นเอง โอเค ก็เลือกอันที่สองด้านล่างได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็การจัดการโฆษณานะครับ ก็เซตไปนะจ๊ะ สอนไว้หมดแล้วนะครับ อยู่ใน playlist นะครับ แล้วก็เลือกถัดมานะครับ ก็คือการตั้งค่ากลุ่มเป้าหมายนั่นเอง ก็ไปดูกันนะครับว่าตั้งยังไงนะครับ แล้วก็จะมีทริคความลับอีกมากมายนะครับ อยู่ใน playlist นะจ๊ะ โอเค พอมาถึงหมวดต่อไปก็คือตั้งค่างบประมาณแล้วก็กำหนดเวลานะครับ แล้วก็เซตไปนะจ๊ะ แล้วก็กดนะครับขวามือสุดเลยนะครับ ด้านล่างที่เป็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆติ๊กถูกนะครับ คือ Option หรือเมนูสุดท้ายนะครับ ในการตั้งค่าโฆษณาบนมือถือนั่นเองนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ก็ไปย้อนดูได้นะครับ ไม่ยากฮะ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นฐานในการยิงแอดโฆษณาบน พี ซี นะครับ โอ้ย มาเล่นในมือถือนะครับ ฟินแน่นอนนะ ฟันธงนะจ๊ะ ส่วนวิธีการเซฟนะครับ ฉบับร่างนะครับ ให้เราสังเกตนะ ขวามือบนสุดนะ จะมีคำว่าบันทึกนั่นเองนะครับ เพื่ออะไรฮะ สำหรับคนที่โอ้วันนี้จะตั้งยิง ad อะแต่ยังคิดข้อความหลักไม่เข้าแก๊ปเลย อืมทำไงดีกด save ไว้ก่อนละกัน เพราะว่าเวลาเราเซตพวก interest ต่างๆนะครับ แล้วโอ้ต้องมานั่งสร้างใหม่นี่มันเป็นอะไรที่นะ คนที่ยิง ad บ่อยๆ ก็น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นเรื่องที่ลำบากจริงๆนะจ๊ะ โอเค สังเกตที่ด้านล่างจอนะครับ ตรงนี้จะมีคำว่าบันทึกฉบับร่างนะฮะ กดเข้าไปนะฮะ รอสักครู่หนึ่งนะครับ มันจะมีนะครับกล่องข้อความน้ำเงินขึ้นมาหน้าจอฮะ บอกว่า save เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะกลับมาสู่หน้าต่างของการสร้างนะครับ โฆษณาครับเมนเมนูหลักนั่นเอง ซึ่งฉบับร่างนะครับสังเกตนะครับ ในจอภาพของคลิปวิดีโอนี้นะครับ มันจะอยู่เมนูอันที่สี่ครับ ขวาสุดนั่นเอง กดเข้าไปครับ มันจะโชว์ list ขึ้นมานะครับว่าโฆษณาอันไหนนะครับที่ยังไม่เสร็จนั่นเอง เราสามารถลบได้นะครับ สังเกตที่ด้านขวาสุดนะครับ จะมีติ๊กถูกนะฮะ กดเข้าไปนะ จะมีถังขยะนั่นเอง กดเข้าไปครับเบาๆ มันก็จะหายไปเลยนะครับ อันนี้ต้องเตือนก่อนนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเผลอไปลบผิดอัน เพื่อนๆก็จะต้องทำ ad โฆษณาใหม่นั่นเอง โอเค ก็ไม่ยากครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะฮะ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ซีรีส์ใหม่ๆต่างๆ ก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ